งาบสวัสดีปอเม กับซื้อเอ็กครุง วันนี้ผมอยู่กับ ลักโปรเจกต์ เด็ก เด็ก lucky block Mob Fighter นะครับ เราจะสร้างม็อบอยู่ตรงโน้น ก็จะเอา lucky block ตรงนี้ไปเปิด เปิดนะครับ ตอนแรกจะได้แค่นี้ โอเค ไปกันเลย อยู่ใกล้ๆก็ไม่เป็นไร แค่ตีมันเป็นเลย อ่ะเปิดเลย เปิดมาถึงเดียว เกมรู้แล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่รออ่ะ lucky sheep lucky sheep มีอยู่แล้วเนี่ย ไม่ lucky สวัสดี baby น้อยกันก่อน บัวเอล ขอบคุณ ขอบคุณ pickaxe ด้วย ใส่ นี่ได้แล้ว เฮ้ยเอาด้วยเอาด้วยอืม ทำไมอยากรู้มากตอนนั้นยังมีอยู่แต่ตอนนี้ทำไมไม่มี มีแขนอ่ะ อือหือ ชาชิปเปอร์ อืมเจ็บนะเนี่ย โอ้โห มาดิมาดิ มันจะต้องมามาอย่างนี้แหละ ฮึบ อืม เดี๋ยวขออนุญาต โอเค อือจะตาย ขอหน่อย เนื้อของแก ไม่มีอ่ะ เฮ้ยทอง สุเพชรขอบคุณ มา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  ทิ้ง สุเพชรอีกแล้ว เยอะ เอา เอาหมดเอาหมดของ เพชรเยอะ เอิ่ม ของไม่ใช้เอาไปเอาไปเอาไป เฮ้ย
แม่มีคนโทรในโทรศัพท์ก่อน
อือหือ
แม่มีคนโทรในโทรศัพท์ก่อน ฮะ
มีอยู่แล้ว ชึบ เออโอ้โหเบบี้นี่ต้องอันลัคกี้แน่ อนุญาตอีกแล้ว เบบี้ทุบ ของดีเถอะ โอ้โห ของดีซะด้วย เก็บเก็บ อือหือเดี๋ยว ทิ้งทิ้ง เอาเซโด นี่ลัคกี้แล้วเดี๋ยว ขอ ทำดาบลัคกี้ก่อน สามารถอัพได้ อือของดีเลย ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บอืม เรียบร้อย เฮ้ยจริงด้วยไม่มีธนู นี่ก็คือการไม่ให้มันค่ำนะครับ ไม่ตายล่ะ ไม่ตาย นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง Thank you ชุบขอสักหนึ่งละกัน ชดีไม่กลัวแล้ว นี่ไม่รู้แล้ว ชุบชุบชุบ อึ๊บ ไม่ What รู้ไหม ไม่ดีไม่ดี อือหือ ฮึบ แหลกแหลก เออ ชึบ ตายยังไม่ตาย ผมจะตายแทน เอออีกแล้ว เดี๋ยว ไม่ต้องยอละ โอ้โหไม่ได้แล้วเนี่ย ฮึบ โพชั่น ฮึบ เออกว่าจะได้ มีธนูโอ้โหมีธนูขอบคุณ ธนู ไม่อะ โอ้โห แอปเปิลทอง อ่ะ เอาปลายาหน่อย อ่ะต่อไปอัลลักกี้ ลูโกตัวโคโคโล วัดไม่ วัดเดอะแมว มีอันนี้ เฮ้ยเจอละ อืมบ๊อบ ไม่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  หนูก็บนพวกลูก ปึ๊บปึ๊บ ช่วยด้วยครับผม ช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา มันยังตามมาอีก ตายกับตัวเองนี่แหละดีที่สุด อีกแล้วอีกแล้ว นี่แมว อือหือ ปะอันลักกี้ก็ไม่บอก โอ้มันเอาดาบเลยเหรอ อ่ะ ลักกี้ ยูฮู เวลเวลเวล ชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผมว่านะ ดีกว่า อืม วิ่ง อือหือ โชคดีนะเนี่ย ไม้มีไหมไม้ไม้ก็ต้องตัด มึงได้คราฟเนี่ย ชึบ โอเค นี่ไม่กลัวแล้ว เฮ้ยดาบ ฮีโร่ฟอร์ส อ่ะเอามา วิแอปเปิล แอปเปิลทอง โอ้โหหมดละ อืม โอเคได้ของมาแค่นี้เอง น่าจะสู้ไหว ชึบ อ๋อ ไม่ได้ดู โอเค โอเค ทิ้งของที่ไม่จำเป็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ก็เพชรนี่ yes โอเค ฉันพร้อมแล้ว ชึบ โดบ หนึ่งสองสาม อืม อืม ชึบฮีโร่ซอสอือหือไม่เจ็บไม่เจ็บ เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวโกงเกินโกงเกิน ไม่รู้ว่าเลือดเท่าไหร่แล้ว ปึ๊บ เชิงช้าเชิงช้าอยู่กับวัตถุโกโก้ ฮึบอัปเปอร์คัต ระเบิดระเบิดระเบิด อุ้ยจะตายจะตาย โอ้โหมาเลย อุ้ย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 จะตาย อยู่กับอะไรอยู่กัน ฮึบ ระเบิด เลือดพัน เลือดหกพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่รู้นะเหลือเท่าไหร่ เอาลูกสนหมด เย้ Yes is Sparta โอเคนะครับ ก็ อี พี แรกของ Lucky Block Lucky Block Mob Fighter ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ แล้วไปกดสองช่องนู้นด้วยล่ะ
Summer.
You from a whole nother world, a different dimension. You open my eyes, and I'm ready to go. Lead me into the light. Kiss me, kiss, kiss me.
That girl I knew walk into a smoke-filled room, a little black dress and mama shoes. Isn't it a bit too soon? Or could you be that girl I
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.